สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเสียง Liquid Bass นะครับ <coughs> ตามคำเรียกร้องของคนดูของผม ท่านหนึ่งที่ได้คอมเมนต์มา <coughs> อ่ะ เสียง Liquid Bass มีประมาณนี้ <coughs> มีประมาณนี้นะครับ เสียง เสียงนี้เป็นเสียงที่ บอกตามตรงนะค่อนข้างยากเลยนะครับ โอเค โอเคครับ มาเริ่มสอนกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเสียงนี้มันประกอบด้วยสองเสียงหลักๆที่ต้องทำได้นะครับ นั่นคือ inward bass กับ อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง ก็คือ inward kick roll อะไรอะนะ เสียงเนี้ย เนี่ยเสียงเนี้ย เขาเรียกว่า inward click roll โอเค ผมจะมาผมจะมา สอนเสียงสองเสียงนี้ก่อนนะครับ ก็คือเสียง inward inward bass เสียงแรกคือ inward bass นะครับ <coughs> inward bass เนี่ยผมจะไม่ลงรายละเอียดมากนะครับ เพราะว่าผมได้สอนไปในวิดีโอก่อนๆแล้วนะครับ ก็ไปดูกันได้นะครับ แต่ผมจะมาสอนแบบคร่าวๆนะครับ <coughs> เสียง inward bass มีประมาณนี้ โอเค เสียง inward bass มีประมาณนี้แหละครับ ก็คือ มาสอนแบบคร่าวๆนะครับ ก็คือให้เราทำเสียงเช็ดเบส ฮ่า เหมือนเราแบบเซ็งอะ ทำเสียงเข้านะครับ พอเราได้เสียงนี้คล่องใช่ไหม แล้วเรา ทำเข้าทำทำออกแล้วก็ทำเข้าให้เร็วๆ เนี่ย พอได้เสียงเนี้ย เนี่ยก็คือ inward bass แล้วนะครับ ก็พยายามจับจุดจำแล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเนี่ย inward bass เป็นเสียงทำเข้านะครับ ดูดเข้า เนี่ยทำไปเรื่อยๆ เสียง inward inward bass เนี่ยนะ ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ กว่าจะฝึกเพื่อที่ให้ทำให้มันคล่องนะครับ ผมใช้เวลาเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนกว่าๆเลยนะครับ เสียงนี้ ค่อนข้างยากนะครับฝึกไปเราก็เจ็บคอมากด้วยอย่าลืมกินน้ำกินอะไรด้วยนะครับ เป็นเป็นห่วง อืม อย่าฝืนมาก ทำเข้า แล้วก็ออกเออทำเข้า ไม่ใช่ทำออก แล้วก็เข้า คือ chest bass แล้วก็ inward bass สับกัน มัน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 อยู่จุดเดียวกันเลย แต่เสียง inward bass ของผมอ่ะค่อนข้างแข็งนะครับ เสียงมันแข็ง เพราะว่าผมเกรงคอ เพราะว่าผมพยายามทำให้เหมือนแบบเสียงของดีโลนะครับ นั่นแหละมันค่อนข้างแข็ง โอเค พอได้เสียง inward bass แล้วใช่ไหม ต่อไปผมจะมาสอนเสียงต่อไปนะครับ นั่นก็คือ inward click roll invert แปลว่าเอาเข้าทำเข้านะครับ click roll แล้วก็เนี่ยเสียงนะ เนี่ยเสียงนะ โอเคนั่นเองนะครับ ผมตั้งกล้องก่อน เนี่ย <coughs> inward click roll เราต้อง <coughs> เสียงนี้ก็ก็ก็ยากอีก แต่มันก็ไม่ยากเท่า inward bass นะครับ อืม ผมจะมาสอนเลยนะให้เราเอาลิ้นของเราอ่ะ อันนี้คือ คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ข้างบนของปากเราอ่ะ เขาเรียกว่าบนปากเราใช่ไหมฮะ อ่ะ เออ เนี่ย อ่ะ ให้เรา อันนี้คือลิ้นใช่ไหม อันนี้คือลิ้น ให้เราเอาลิ้นอ่ะ มาเตะบน มาเตะบน บนเพดานปากอย่างนี้ ใช่ไหม เตะบนเพดานปากอย่างนี้เสร็จแล้วก็ ให้เราเอาลิ้นอ่ะ ม้วนลิ้นเข้านิดหนึ่ง อ่ะ ม้วนลิ้นเข้า นี่ ไม่ใช่เตะอย่างนี้นะ ไม่ใช่เตะอย่างนี้เหมือนเคสเนนะ แต่เราต้องม้วนลิ้นเข้านิดหนึ่ง อย่างเงี้ย อันนี้คือเตะธรรมดา เดี๋ยว อันนี้คือเตะธรรมดา เราต้องม้วนลิ้นนี้ อันนี้เตะธรรมดานะ อย่างนี้ แต่เราต้องม้วนลิ้นอย่างนี้ เออ อ่ะ อ่ะ คุณอาจจะมองไม่เห็นนะ อ่ะ ต้องม้วนลิ้นนิดหนึ่ง มานิดหนึ่ง อ่ะ อ่ะ อืม พอม้วนลิ้นเสร็จแล้ว ทำเสียงเนี้ย เราต้อง เนี่ย เอาริมฝีปากบน เอาริมฝีปากบน มา มาปิด มาปิดฟัน ฟันล่างด้วย เออ เออไม่ เอาริมฝีปากบน มาปิด มาปิดปากอะเขาเรียกว่าอย่างเงี้ย เงี้ย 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 เอาขึ้นก่อน แล้วก็แหละ เออ เออ ลิ้นมันจะม้วนอย่างนี้นะ ย้ำอีกครั้งนะ ต้องเอาริมฝีปากสำคัญมาก ต้องเอาริมฝีปากมาเตะ มา มาปิดฟันบน เออ เอาริมฝีปากบนมาปิดฟันบนอย่างเงี้ย เออ ลิ้นก็ค้างไว้ด้วย แล้วก็ม้วนไว้ด้วย ครับ อย่างเงี้ย เออ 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 พอเราได้เสียงอย่างนี้แล้วใช่ไหมครับ เสร็จแล้วก็ ให้เราดูด ฝึกดูดเข้าเนี่ย ไม่ใช่ พอเราทำรูปปากแบบนี้ได้ ให้เราดูดเข้า ดูดลมเข้า อย่างเงี้ย แล้วก็พยายามดูดครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ลิ้นต้องแตะอยู่เพดานแล้วก็ม้วนตลอดเวลาแล้วก็ริมฝีปากบนปิด ฟันบนตลอดเวลานี่ เสียงนี้ใช้เวลาก็ แล้วแต่บุคคลนะครับผม เสียงนี้ผมใช้เวลา ไม่ มันสัปดาห์สัปดาห์หนึ่งก็ทำได้แล้วผมตอนตอนแรกผมทำหนึ่งสัปดาห์อะเสียงนี้ เนี่ยเสียงเนี่ย ดูด ต้องปิดด้วยนะครับปิด ปิดฟันบนแล้วก็ดูดเข้า ลิ้นแตะเพดานด้วยนะ ต้องค้างไว้เลย แล้วก็ม้วนลิ้นด้วยม้วนนิดหนึ่งนะ นะ ม้วนนี้อ่ะอ่ะอ่ะ อันนี้พอออกมานะเราต้องเอาเอาเข้าไปด้วยอ่ะ แตะตรงฟันบนอ่ะแตะตรงฟันบน ข้างข้างหลังฟันบนนิดหนึ่งอ่ะอ่ะแล้วก็ม้วนลิ้นแล้วก็เอาริมฝีปากปิด แล้วก็ดูด นี่ ฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ <coughs> พอพอเราได้เสียงนี้แล้วเราทำเสียงนี้ต้องคล่อง เราทำเสียงนี้กับเสียง inward bass จนคล่อง จนคล่องแล้วนะครับ ให้เราเอาเสียงเนี้ยทำพร้อมกันรวมกัน อ่ะ ผมผมจะทำแบบ แบบ click roll แบบไม่ทำ inward bass มันจะเป็นยังไงอ่ะมาเสียงแบบนี้ อันนี้แบบไม่ไม่มี inward bass นะครับ แล้วถ้าผม เพิ่ม inward bass ไปจะเป็นยังไง เนี่ยครับ เสียงมันจะต่างกันเลย กับ กับ เนี่ยมันแตกต่างกันอืมก็นั่นแหละครับเราต้องทำพร้อมกันทำเสียง click roll กับ inward bass พร้อมกัน แต่ เนี่ย ฝึกทำไปเลยนะต้องทำพร้อมกัน ถ้าจะทำให้เสียงเนี่ยมันดูแบบเป็นยังไงอะดูทุ้มดูหนักแน่นเหมือนสัตว์ประหลาดมากขึ้นนะครับเราต้อง เนี่ยเราต้องต้องเอียงคางนะ คล้ายๆกับดูเราทำเคสเน่ เนี่ย เนี่ย เอียงคางเนี่ย นี่ นี่ เสียงมันจะดูทุ้มมากกว่าเดิมอ่ะเปรียบเทียบกันนะเอาใหม่นะทำแบบไม่เอียงคางนะ แล้วก็เอียงคางเป็นยังไงมา นี่ <coughs> พอเราพอเราเอียงคางแล้วเสียงมันก็จะดูทุ้มดูหนักแน่นดูเหมือนปีศาจสัตว์ประหลาดมากขึ้นนะครับโอเค ก็มีประมาณนี้นะครับเสียงนี้ <coughs> ค่อนข้างยากนะครับอย่าเพิ่งท้อนะครับถ้าทำไม่ได้ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ต้องฝึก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  ไม่มีอะไรได้มาดูง่ายๆหรอกครับโอเค beatbox นั่นแหละครับ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับถ้าอยากให้ผมสอนเสียงอะไรต่อคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ คอมเมนต์มาได้ โอ้โห เสียงนี้ค่อนข้างยากนะครับ สู้ๆนะครับ <coughs> โอเค ไปละ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนทำได้